วันนี้เรามาจะสรุปนะครับทั้งหมดเลยนะครับของเอ่อดูไว้มิด ว่าจะยังไงต่อแฮงไหมพี่ไม่แฮงครับน้องชายฟิตเปียะ นอนเต็มอิ่ม สีแดงลังลิ้นนะพี่ครับผมสีแดงลังลิ้นนะฮะเสื้อดูไว้ด้วยเป็นไงแหมแน่นอน นะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับก็ อันนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆที่เอ่อ น้องๆเอ่อเฟลนะครับในเรื่องของเอ่อชิง
อ้าวพี่ชายสวัสดีครับ
ชิงแลนด์ นะครับชิงแลนด์นะครับก็สรุปแล้วคือออกสิบคน
อยู่ไหมเนี่ย
นะครับออกสิบคนนะครับน้องๆพอก็พอกันแล้วแบบว่าเบื่อแล้วแบบไม่อยากเล่นแล้วอะไรเงี้ยสิบคน นะฮะ อยู่เด็ดน้องชายมาละ
ว้าวคิดถึงพี่จังเลยอ่ะ
คิดถึงเหมือนกันครับน้องชาย
ผมได้ข่าวว่ามีอะไรอัปเดตเหรอครับพี่ตอนผมชิงร้านเสร็จไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้าง
น้องออกสิบคนไง
โอ้ my god
สิบคนสิบคนสิบคน
เออต้องไม่เอาชื่อออกเลยพี่
น่าต้องไปเอาชื่อออกครับสิบคน
ไปคุยตรงนี้ไหมพี่ อย่างแรกเลยฮัลโหลใครอยู่บ้างอ่ะมารับที่
เฮ้ยลงมาแล้วทุกคนมาแล้วครับ
และมารับที่แลนเราหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับพี่ชายเบอร์
มารับที่แลนด์เก่าเราได้ไหม
อ๋อ อ๋อเป็นอันนี้เหรอคำนี้เหรอ
สิบคนครับสิบคนสิบคนสิบคน น้องออกสิบคนเพราะว่าคุยกันแล้วว่า
ก็คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้พี่
จริงๆตอนแรกอ่ะสิบห้าครับ
ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตก
แรกสิบห้าคนแต่ว่าผมคุยกับน้องว่าเฮ้ยไอ้เฮียมึงแบบว่า ยื้อน้องอ่ะพูดตรงยื้อน้องครับบางคนบางคนยื้อว่าเฮ้ยไอ้เฮียไหนของแล้วเหลืออยู่ตีแม่งเลยไหนก็ตีตีแบบตีตีให้ตายกันไปข้างไปเลยจบจบ มันจะได้แบบว่าจบจบอ่ะผมว่า นะครับฉะนั้นเราจะแบบว่าไม่ไม่ไม่มานั่งแบบว่า คิดเรื่องแบบว่าเฮ้ยไอ้เฮียมันจะผิดกฎมันจะเฮียอะไรละไม่ไม่อยากไม่อยากมานั่งคิดละ นะครับก็เลยสรุปว่า ตอนนี้เหลือแค่ เอ่อสิบห้านะครับวันนี้ที่คุยไว้ที่ที่คุยกับน้องนะเหลือสิบห้านะครับออกสิบ ผมก็เลยคุยกับคุยกับโทนี่ไปคร่าวๆเพราะงั้นแหละว่าแบบเดี๋ยวเออลองหาดูสิบคน
ฮัลโหล
ครับ
นะครับสิบคน
อ๋อเปิดไม่ติดวะ
ใช่ครับแล้วก็
เปิดได้พี่เปิดได้
มันจะเป็นสิบคนที่เอาเข้ามาเพื่อตีอย่างเดียวแล้ว
เป็นตัวอะไร
เฮ้ยเจ็ดแปดเก้านี่เบอร์ใครวะ
จะจะจะไม่ จะไม่มานั่งฟาร์มเสียเวลาเลยละจะตีอย่างเดียวแล้ว นะครับอันนี้ นะครับทิ้งทิ้งทวนแล้วครับจะทิ้งทวนแล้วครับจะจะหวดอย่างเดียวแล้วครับจะหวด
กดตัวทีดิ
หวดอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวหวดเดี๋ยวหวดเดี๋ยวหวดเลย
กดไม่ได้อะ
ไม่รู้อะพี่
ไม่ไม่ไม่ยืดเยื้อละจะหวดอย่างเดียวละ ใช่ครับเพราะว่าออกสิบครับ
เรามอแป๊บนึงพี่เราแบบ
น้องน้องมันเซ็งจากเอ่อ เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็เข้าใจผมก็อย่างที่บอกว่าผมก็เข้าใจน้องนะว่าแบบเฮ้ยเออเข้าใจแล้วแหละว่าเออแบบ เซ็งอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากูก็เซ็งไม่ใช่ว่ามึงไม่ใช่ว่ามึงเซ็งนะพี่พี่ก็เซ็งอะไรอย่างเงี้ยก็บอกน้องไปตรงๆว่าเออพี่ก็เซ็ง แบบว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยแบบว่า เหี้ยเรายังไม่ได้เล่นด้วยกันแบบเต็มที่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยตัดใจแล้วว่าโอเคตามนั้น ยุบเลยเหรอไม่ไม่ยุบครับไม่ยุบไม่ยุบไม่ยุบแต่ว่าจะเป็นการหาอีกสิบคนมาแล้วก็จะตีอย่างเดียวละ นะครับจะตีหาของเดียวแล้วครับไม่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 ฟาร์มไม่อะไรแล้วไม่ไม่ไม่ฟาร์ม ฟาร์มแล้วตีอย่างเดียว
เดี๋ยวของั้นผมงั้นน่าคุยกับพี่ได้เลยไม่ต้องคุยมาก็อยากรู้ว่าพี่จะแนวทางแก๊งเป็นยังไงอะ
ตีอย่างเดียว
พี่ ลั่นอย่างเดียวเหรอ
ไล่อย่างเดียวไม่ฟาร์มแล้ว คือใช้วิธีการตีคนหาของแล้วไม่ไม่ไม่มีมีพอขึ้นได้อยู่อ่ะของอ่ะเงินก็มี
อาวุธอ่ะ มี support เหรอ
มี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 
โอ้ยงั้นลั่นดิ
หาหามือดีมาเลยเพราะว่ามี
เดี๋ยว ขอคืนคืนคืนนี้คืนนี้ผมให้คำตอบเลยขอคืนนี้ก่อน
เออเออเออได้ได้ได้คืนนี้เองให้คำตอบมาแล้วกันว่ายังไง
โอเค แต่สิบคนใช่สิบคนชัวร์ใช่ไหม
คนสิบคนสิบคนตีอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ฟาร์มตีอย่างเดียว คือเข้ามาคือตีเข้ามาจะตีจะตีอย่างเดียวเลยไม่สนไม่สนว่าจะยอมไม่ยอมจะอะไรไม่ยอมตีหมดยังยังไงก็จะตี คือตีแบบว่าเอาแบบว่าให้แตกกันไปข้างอะตีอย่างเดียว ไม่ไม่ไม่ฟาร์มแล้ว
ลั่นนะ
เออแลนเลินเฮียอะไรไม่เอาละตีอย่างเดียว
เอ้ยแต่ตีเว้นเว้นแบบว่าเว้นช่วงที่แบบว่าเอ่อแข่งได้ใช่ไหมได้
ไปชกได้ไปชกได้ครับไปชกได้ไปชกได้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 
ลั่นนะ
ตีอย่างเดียวแล้วครับ เขาชอบเถื่อนๆก็เล่นแบบเถื่อนๆเลยแหละ
ได้งั้นผมเอาคนเถื่อนๆมาด้วย
เออเอาเถื่อนๆมาเลยเพราะว่าไม่ไม่ไม่อยากแบบว่ามานั่งอันนี้แล้วแบบว่าต้องมาเออเรียกว่าไงอะ
ปณีประนอมเหรอ
เออต้องประนีประนอมละตีอย่างเดียวเลยดีกว่า
เป็นคนดีไม่ช่วยอะไรใช่ไหมล่ะ
ใช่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 ตีอย่างเดียวไปเลยดีกว่า
เป็นคนดีแล้วโดนเหยียบหน้าเป็นคนดีทำไมอะ
ใช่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  กดกด
เราพวกเราพวกเรามีใครอีกไหมจะเข้ามาอีกปะ
กดกดมันใช้ไม่ได้มันก็ต้องใช้กำลังอะ
สวยรอยติ๊บเนี่ย
โอเค
ตีอย่างเดียวแล้วครับที่หามาสิบคนจะเอามาตีอย่างเดียว
ก็เห็นในวอลก็ครบล็อตแล้วนะพี่
ไม่ฟาร์ม ไม่ไม่ฟาร์มไม่อะไรสิ้นละใช้
สวย หนม
คือง่ายผมจะใช้เงินเงินทั้งหมดที่มีอะตีอย่างเดียว ไม่ฟาร์มไม่เอารถไม่เอาเฮียทั้งสิ้นครับจะตีอย่างเดียว
โอ้พี่ชาวี่ตีไหมวะ
มาเดี๋ยวรอคืนนี้แหละเดี๋ยวโทนี่ไปสรุปมาให้สิบคนนะครับเราหลังนี้คือเออเจอแลนด์ไหมคุยกันมาไป
ได้ครับ
ไปไปเจอแลนด์ไป
แลน
แลนด์แลนด์แลนด์เดิมก็ได้แลนด์เดิมก็ได้แลนด์แลนด์ชมพูอะไป
เราไม่มีแล้วนี่
รอพี่ตีครับ
จะได้คุยกันทีเดียว ใช่ครับใช่ใช่ใช่ไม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 ่ฟาร์มแล้วครับไม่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 ฟาร์มไม่มานั่งอะไรละ เพราะว่าถ้าถ้ากดกดมันมัน นะครับว่า ถ้ากดมันคุมคนไม่ได้อะมันต้องใช้ใช้กำลังในการคุมอะเหมือนเดิมอะกลับไปสู่ pattern แรกแบบที่เราเคยเล่นอะผมว่า work สุดละ จะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวด้วยไงเราก็เอาสนุกเราแหละ ว่าน่าจะ work สุดละ ใช่ครับใช่ใช่เป็นคนดีไม่ช่วยอะไร แต่ก็ต้องเป็นแบบเดิมจบ work สุด
พี่เหยียบให้ตายเลย
ในวอลพี่คิดโลยังพี่ยังเลยดิเพราะว่าแม่งติดปัญหาเรื่องไอ้ที่มิดเนี่ยแหละครับ คุยกับน้องกันยกใหญ่เลยเพราะว่าโหแม่งตอนแรกอย่างที่บอกออกสิบห้าผมแบบโหเชี่ย ออกสิบห้าสัตว์นะกำลังคิดหนักเลยว่าเชี่ยเอาไงดีวะไอ้สัตว์ออกสิบห้า ตอนแรกออกสิบห้าครับออกสิบห้าแล้วน้องแบบโหพี่ผมไม่ไหวจริงว่ะผมเบื่อจริงพี่เรายอมหลายทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเข้าใจ ท้ายคุยไปคุยมาสรุปแล้วออกสิบ ออกสิบครับออกสิบ ออกสิบ ออกสิบนี่คือเลิกเล่นครับ
ถ้าสิบรายชื่อแล้วค่อยเซอร์ไพรส์แล้วค่อยให้พี่ประกาศทีเดียวแล้วกันนะพี่ชายโอเคไหม
ได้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 
ที่ใส่หน้ากากทำงานดำโดนจับเลยไปไหน
ออกสิบคือคือเลิกเลยครับออกสิบคือเลิกเลย
ใช่เหรอ
เลิกเลย เออไม่ไม่ถึงขั้นเลิกเลยทุกคนหรอกบางคนไปแข่งด้วยเอออย่างประมาณสามสี่คนไปแข่งแล้วก็ที่เหลือเลิกเลยเลิกเลย
ผมมีใครเสียงดังป่ะตรงจุดเมื่อกี้
เขาเรียกอันนา
เดี๋ยวนะพี่เออก่อนเดอะวอลเดี๋ยวตรงนี้ก่อน
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เดี๋ยวก่อนเดอะวอลเดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนขอเคลียร์ตรงนี้ให้จบก่อน
เมื่อกี้เขาอุ้ยอะไร
เขาเรียกโคตรเสียงดังอ่ะ
เลขาอยู่ไหมยังอยู่ครับเลขายังอยู่
ใครวะ
เจ๊อะเจ๊อะ เจ๊
เออ สุดท้ายใจดีไงแต่ว่ามัน น่าจะไม่แล้วล่ะเพราะว่า อยาก save น้องบ้างแล้วล่ะ
พี่ลงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เข้าน้ำแบบ
โดเนทมาสิบบาท
ไปทำอะไรพี่
ขอปีศาจตีพอได้ แต่ปากดีปากเก่งปากแจ๋วด่าจนหูขาดนะพี่
เฮ้ยขอบคุณครับคนนี้ขอบคุณครับขอบคุณนี้นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวก็รู้ครับสิบคนครับสิบคนสิบคนนะครับสิบคนสิบคน กลายว่าเราแม่งพอเรายอมปุ๊บกลายว่าเราเสียน้องเราเองแม่งผมแบบเชี่ย เลยเซ็งนิดหน่อย
เราเปลี่ยนชุดกันไหมพี่หรือว่าไม่
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
เอาพี่เลือกแลนเลือกแลนไม่ได้แลนชมพูเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วราชภูมิมุมเดิมนี่ซ้ายเข้านี่เลยอ่าจอดเลยนี่แหละที่ประจำ
ทำเลดีกว่า
ทำเลดีทำเล
ดีดีกว่า
ทำเลประจำทำเลประจำ เฮ้ยมาเดี๋ยวมาคุยแลนมา
ยังไม่ได้ถอดเลย
เอาสรุปก่อนไหมพี่เฉิน
เออยังไงว่าไป
เออออกแปดคนพี่
อ่ะสรุปแปด ไอ้รวมแข่งไหม
รวมครับรวมครับ
สรุปไม่ใช่สิบใช่ไหมแปดเนาะ
อ๋อแปดครับพี่แปดแปด
โอเคถือว่าอีกสองคนคือยังอยู่
ครับ
ตอนแรกบอกไป
ต้องบอกชื่อไหมครับหรือว่าไม่ต้อง
บอกชื่อมาเลย
อ๋อมีพี่ต้นแม็กจีลีออนพี่สมัยพี่เพชรเพแล้วก็พี่บล็อกโคลี แปดคน
โอเครู้เรื่อง เท่ากับว่าหาแปดไม่ยากหรอกเพราะว่ามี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 บ้างก็แหละแต่แค่ว่าจะเป็นใครบ้างนั่นเองแปดคน วิชาเหลือเงินอยู่ใช่ไหม
เหลืออยู่พันพันกว่าเลยครับ
เออโอเคโอเคเพราะว่าพี่เหลืออยู่อีกสองร้อยกว่าเออต้องคุยอย่างนี้ก่อนแปดคนที่เข้ามาอาจจะไม่มีอาวุธเลยเพราะว่าพี่จะเอามาลั่นอย่างเดียวเลยแล้วก็ขึ้นอาวุธให้ แล้วก็แผนหลังจากนี้คือจะไม่ไม่ไม่มานั่งฟาร์มแล้วถ้าเพลงอยากฟาร์มนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าที่พี่จะหามาเพิ่มคือพี่จะตีอย่างเดียวละ ตีคือง่ายตีอย่างเดียวละคือเราใช้เงินทั้งหมดที่เรามีอะตีแม่งให้หมด คือไม่ไม่ไม่เขาก็เราแล้วแหละนาทีเนี้ยเพราะว่าพี่รู้สึกว่าไม่ไม่อยากมานั่งแบบว่าต้องต้องเป็นคนดีหรือว่าต้องมาช่วยนู่นช่วยนี่เป็นเป็น เป็นคนต้องมาทำนู่นทำนี่แล้วอะพี่อยากให้มัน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 ต้องตีแล้วอะไม่ไม่อยากสนอะไรแล้วอะ
เดี๋ยวไปรับกันเลย
เพราะว่าพอเรา ไม่รู้ดิพี่ว่าพอพอเรา
มาสิบบาท
พอเราพยายามทำตามกฎแต่ว่า
ไหมครับ
กฎมันมีช่องโหว่ให้เล่นอะฉะนั้นอะพี่ว่างั้นก็ตีไปเลยจบ ตีอย่างเดียว
เจียโดเนต
ครับไอ้แล้วแปดคนที่เขาพี่เขาจะเข้ามาก็คือตีไปเลยว่าไม่มีของ
เล่นโร
ใช่ใช่ใช่ตีเลยครับไม่มีของครับตีเลยไม่มีของ
น่าสนใจ
เฮ้ยเล่นครับเล่นเล่นของโดเนทครับผมครับผมครับ ใช่ใช่ใช่ตีไปเลยไม่มีของหมดเลยครับแปดคนเพราะว่าพี่เอาเข้ามาตีฆ่าอย่างเดียวคือตัวฆ่าฆ่าอย่างเดียว
ขอด่าที่สั่นจนดี้ต้องบอกว่าพี่พอ
สองสามวันนี้ผมก็รับนาโนไว้ให้เล่นกันด้วยครับ
ได้ครับได้ดีแล้วแล้วเพราะว่า
หูขาดหูอื้อไม่อุ้มตีหมด
คือไอ้ไอ้แปดตัวเนี้ยคือเล่นเป็นอยู่แล้วเล่นเป็นแบบว่าเล่นเป็นเลยแล้วก็ตีเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ที่เอามาคือที่บอกว่าเราจะ ใครทำอะไรกับเราไว้คือกดกดเอาให้อยู่ยากอะคือแบบว่าวัดกันไปเลยอะ ไม่เขาก็เราแตกอะเอาให้แบบว่ามันมันต้องมีสักคนอยู่อะสักคนไปอะ
แลนใกล้ๆเลย
วันนี้แม่งก็ทำให้เราเสียน้องไปตั้งแปดคนอะมันมัน มันก็ พูดตรงๆก็หงุดหงิดอะ ตรงๆเลยนะ ยิ่งหงุดหงิดสัตว์เลย
วันนี้ เมื่อวานที่ผมไปทำเรื่องมาเหมือนเต่าเขาแบบว่า แบบว่ากดดันก็อยากอยากให้เล่นเร็วๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพอเมื่อไหร่ก็มาเลย
ได้ได้เดี๋ยวเล่นแน่เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
รีบรีบ
เดี๋ยวเล่นแน่นอนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเล่นให้เลยรอแป๊บเดียว เดี๋ยวคืนนี้ให้โทนี่ไปคุยเรื่องคนมาแล้วเดี๋ยวเล่นแน่นอน เดี๋ยวเล่นให้ไวเลย
M O N J O N
เขาถามผมว่าทำไมทำไมต้องรอพี่เฉินอย่างเดียวเลย
ขอแบบสมัย multiverse ได้ไหมครับพี่ชายใหญ่
ก็ถามเลยแล้วเป็นเฮียเลยอะ
แก๊งเดียวกันเลยรอไม่ได้ไอ้เหี้ย
ถามเลยแล้วเป็นเฮียเลยอะ
พี่ลองไปคุยไหมพี่เฉิน เอาแบบว่าเขาบอก เขาบอกว่าอะไรนะที่รัก
ว่าเขาคำพูดเขาก็แบบว่า ก็แอบแอบแบบว่าพลาดด่าน้องๆอยู่เหมือนกันแค่นั้นแหละ
เออก็นั่นแหละเดี๋ยวรอรอแป๊บเดียวเดี๋ยวคืนนี้ให้โทนี่ไปคุยมาว่าจะมีใครบ้างแปดคนแล้วเดี๋ยวรีบมาขึ้นของแล้วก็ตีเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมหาของมาเลย
จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเยอะระหว่างนี้หาของที่ต้องใช้ตีเลยเอชาเงินไม่พอบอกนะที่พี่ได้อีกสองร้อย
ได้ครับได้
พี่มีพี่มีสองร้อย
แล้วของของที่ตีให้พี่ๆคนใหม่นี่คือเอาเงินแก๊งตีใช่ไหมคะ
ทั้งหมดทั้งหมดใช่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 ไม่ได้บอกว่าเงินตอนนี้ไม่ต้องเก็บทำอะไรแล้วครับตีอย่างเดียวแต่แค่ว่าคนที่ออกไปอ่ะพี่ต้องขอรถคืนนะ
เอาหมูยอยัดรูทเวลให้
มาหมดแล้วครับพี่ชาย
ร้องขอ
โอเคโอเคโอเค
ครับพี่
เพราะว่าจะได้เอารถให้คนใหม่มาใช้
เดี๋ยวเงินไม่พอก็เอาเงินผมก็ได้ครับผมไม่รู้ผมจะเอาเงินไปทำอะไรละ
เออเออดีแล้วครับหมดอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าพี่ว่าเดี๋ยวใช้ใช้เงินต่อเงินเนี่ยแหละใช้ใช้กำลังต่อต่อเงินเอาอะพี่ว่าจบสุดละมันมันพี่ว่าไปไป เรามัวแต่แบบว่า ใช้คำว่าเราเราเอ็นดูเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะมันไม่คุ้มอะซึ่งอย่างที่บอกว่าไอ้เหี้ยเราต้องมานั่งเสียแปดคนไปอะแบบ แบบเรื่องไม่ใช่เรื่องอะไอ้เหี้ยเรื่องปัญญาอ่อนอะ พี่ว่าบางทีเขาอาจจะชอบให้เราเป็นแบบนี้ก็ได้มันมันเป็นแบบนี้น่าจะดีสุดแล้วล่ะ
ก็คือน้องออกแปดใช่ไหมครับพี่เฉิน
ใช่ครับน้องออกแปดคน
แล้วใครมาแทนครับแปดคน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปคุยคืนนี้แหละไอ้จริงเปิดไปคุยมาเลยก็ได้นะกับไอ้พวกน้องๆเราอะเอาแปดคนตีอย่างเดียวไม่ต้องฟาร์ม
ที่สามจุดศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ตีอย่างเดียวไม่ต้องฟาร์มเข้ามาแค่ตีเข้ามาแค่ตีตีอย่างเดียว
แล้วถ้ามันชนกับซ้อมและแข่งนะครับ
เออเดี๋ยวดูวันก็ได้ครับเอาที่พยายามพยายามเลือกที่วันมันมันมันไม่ชนนะแต่ถ้าเกิดวันไหนชนอาจจะต้องแบบว่าเบรกสักวันไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
แผนอยากเล่นรีด้วยครับพี่เฉิน
ไม่ได้พี่มันต้องถ้าสมมติว่าพี่จะตีที่เนี่ยมันต้องคุยตั้งแต่เรื่องว่าจะตีวันไหนบ้าง
ใช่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 แต่เอามาตีเดียวนะครับตีอย่างเดียวคือแค่ตีอย่างเดียวไม่ต้องฟาร์มตีอย่างเดียวเงินมันมากพอแล้วอยากตี
อันนี้ผมถามแทนก่อนเลยว่าแล้วซ้อมกับนี้พี่เฉินให้คำตอบว่ายังไงเนี่ย
อะไรนะครับ
ซ้อมกับแข่ง
ซ้อมกับ แข่งคือคือยังไง
กรณีคนที่คนที่มามีมีซ้อมแล้วมีแข่ง
อืมพี่กังวลแค่ว่ามึงมาตีได้หรือเปล่าแค่นั้นเลย คือจะตีอ่ะคือต้องการจะตีอย่างเดียวแล้วอ่ะไม่ต้องฟาร์มอ่ะไม่ต้องส่งเงินแก๊งอะไรทั้งสิ้นอ่ะจะตีอย่างเดียว
เพราะว่าเหมือน ผมกังวลว่าเดี๋ยวมันก็ถามกันว่าแล้วพวกที่แข่งอ่ะถ้าสมมติตีกันมาชนกับซ้อมอย่างเงี้ยมาชนกับแข่งอย่างเงี้ยจะต้องทำยังไงจะต้องเบรกเบรกซ้อมเพื่อตีหรือว่าเบรกตีเพื่อซ้อมและแข่ง
ต้องอาจจะต้องเป็นช่วงที่อาจจะต้องแบบว่ามีเบรกวันซ้อมให้สักวันเพราะตีที่นี่มันวันเดียวอ่ะมันวันเดียวจบอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
ถูกปะล่ะตีนี่มันวันเดียวจบอ่ะมัน
ได้ครับ
ไม่มี
ไม่ยืดเยื้อ
ถ้าถ้าพี่ไม่ได้ตีนะพี่ก็ตีแค่มันตีไฟเดียวได้พี่จริงๆพี่อยากไปไปซ้อมก็เข้ามาตีไฟหนึ่งแล้วไปซ้อมมันก็ได้ มันไม่ได้ติด
คือมันสี่ทุ่มอ่ะมันมันออกไปได้
ผมว่าถ้าสมมติว่าตีตั้งแต่ต้นลีอ่ะมันออกไปได้อยู่แล้วสี่ทุ่มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่มันมันเลยง่ายตรงนี้แหละเลยบอกว่าเอามาตีอ่ะถึงเวลาพอมึงจบปุ๊บมึงจะมาตีต่อพอดีก็ตีแม่งอีกตีตีอย่างเดียวเอาง่ายคือตีอย่างเดียวอ่ะไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องส่งเงินแกงไม่ต้องอะไรละตีอย่างเดียวก็เลยว่าคืนนี้ไปคุยมาแล้วเอาข้อสรุปไปพี่หน่อยพรุ่งนี้จะได้เริ่มเลยขึ้นอาวุธให้เรียบร้อย แล้วก็ถ้าขึ้นเสร็จปุ๊บก็จะให้หวดเลย ระหว่างนี้เดี๋ยวจะให้ชารับของรอไว้
พี่เสนกายมันอยากเล่นนะ
ได้
ทุกอย่าง
มาเลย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 บอยกายมาเลย
อ๋ออยากกันเหลือหก
อะไรวะพี่กายที่เคยอยู่ชีโค้ดอยู่
กายน้องพี่เฟือ
เมียว
ไอโลเนี่ยไอโล
เมียว
เนี่ยไอโล
เมียวไอ้กาย
ไอโลเรียกมาดิเขาอยู่อยู่นู่นมั้งนะเขาอยู่นู่นนู่นนู่นมองไปนู่นมองไปทางที่พี่หน้าพี่มองไปเห็นปะ
มาสิบ
จะยืดจะยืดสีขาวอะ
บาท น้องฝั่ง สามจุด
อยากโดนไอ้พวกดูไว้ว่ะ
อาวุธแล้วนะ
นี่ใครนี่
พี่ผม
ไอโลไอโลไอโลน้องน้องพี่น้องพี่
มาเยอะ
โอเค
ดูไว้หลักเฮ้ยอะไรนะโค
ใช่ครับมีคนบอกว่าเหมือนเขารู้มาจากไหนก็ไม่รู้บอกว่าคนมาออกเยอะมีมีเปิดรับเทรนไหมมีคนถามมา
ยัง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 เอาเราก่อนเพราะว่าพี่จะเอามาตี
ครับ
ขอหมวดก่อนได้ไหม
แก๊งอะไรวะ
แอร์ขาว
พี่จะเอามาตี
ไม่ใช่
มีมี
สวัสดีครับโล
อะไรนะ
ทีเคอะนะ
พี เค เอ
มีมีบัตรมีบัตรตั๋วที่ได้จากการแข่งอยู่แปดสิบใบ
อยู่ที่พี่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 
พี่
อยู่ที่พี่
ที
ที เค
เออเต่าขนองหรือเปล่าวะ
ที เค เอ็น อันนั้นอะ
ไม่เมลมาว่าทีเคมันทักมาหา
First Donate มา สิบ บาท
เฮ้ย
พี่เจฟได้เข้าไหมครับ
ยังไม่ได้เข้าครับยังไม่ได้เข้าครับยังไม่ได้เข้าเพราะว่าตอนนี้ผมกะจะเอาว่าเอาแบบว่าราคามามาเล่นเลยครับ
มาปั่นราคา
มาบู๊อย่างเดียวเลยครับไม่ไม่ไม่ฟาร์มครับจะบู๊อย่างเดียว
คืนโดนด่า
เออปั่นคือลูกหัวร้อน
ใช่ครับ
เออบอกว่ารับครับ
ชาระหว่างไอชาอยู่วะชาอยู่ไหนชาชาชาระหว่างนี้รับของดีที่ว่าจุขึ้นอาวุธอะไรไว้รอเลย
มาสิบ
ได้พี่ได้
ปืนด้วยปืนด้วย
น้องฝั่ง สามจุดศูนย์ บางคนมีอาวุธแล้วนะ พี่ผมจำได้ว่าช่วงแรก
แต่พี่ คุยกับน้องก่อนนะว่า
น่าจะไม่ไม่ครบทุกคนครับ
ของแก๊งอะ
อะไรเหรอ
บอกน้องด้วยเพื่อให้น้องเข้าใจ
อ่าใช่ใช่ใช่ต้องใช้ของแก๊งนะอันนี้อันนี้อันนาพี่บอกไว้ก่อนใช้ของแก๊งเพราะว่าแปดคนอาจจะมาแบบว่าบางคนมีอาวุธบ้างบางชิ้นหรือ
ไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
พวกกูปืนเราก็เอาตั๋วนั้นไปตีใช่ไหมปะ
สวัสดีครับ
เอาตัวแก๊งไปตีดิ
ป้ามีอยู่แล้วพวกปืนพวกของและปืนป้าทำให้เรา
สวัสดีครับ
เอาตัวแก๊งไปตี
เปิดตัวคนเดียวเปิดตัวคนเดียว
ตัวแดงตัวฟ้า
ว่าฆ่าคนเปล่า
โอ้ยผมพร้อมผมพร้อมทิ้งแข่งผมพร้อมทิ้งแข่งอ่ะมาเพื่อเล่นอ่ะ อยากเล่นลี่
หยุดก่อนแป๊บนึงหยุดก่อนหยุดก่อนแป๊บนึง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 พูดว่าอะไรนะ
โอ้ผมพร้อมทิ้งอยู่แล้วผมอยากเล่นลี่ผมอยากเล่นเอ้าผมอยากเล่นลี่ทำไม
อยากให้กูอยากให้วินได้ยินคำนี้ชิบหาย
ไม่งั้นมึงกลับไปเลยมึงกลับไปเลยผมไม่รับ ไปเลยไปโดดเลย
ไม่ไม่โลโลมันไม่ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแค่แค่มาตีไม่ต้องฟาร์มอ่ะไม่ต้องฟาร์มของของแก๊งมีทั้งหมดขึ้นพร้อมขึ้นให้แค่ตีอย่างเดียว
พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นอ่ะ
เออแค่ตีอย่างเดียวครับแค่แค่มาหวดอย่างเดียวเลย หวดจบจะไปซ้อมไปแข่งเชิญเลยแค่มาหวดอย่างเดียว
ผู้เล่นโปรดทราบรถของท่านกำลังจะถูกลบกรุณาขึ้นรถของท่าน
พี่รู้มาอย่างนี้นี่พี่อยากแข่งหรือเปล่า
โอ้ไม่เอาแล้วน้องให้กูเล่นบ้างเถอะ
เดี๋ยวพี่ผมเองผมเอง
ได้เหรอ ไม่มีให้กูแหกคุยแล้วเหรอตั้งแต่ที่
มาเลยพี่พี่รถผมเนี่ย รถแข่ง
แป๊บนึงผมขอโทษคุยกับมือดีก่อนแป๊บนึง
เอา หมดเงินพี่
ปีศาจ
พี่เบื่อเอาไอ้ไกลไหมเนี่ยพี่
เอา
แบล็กแมมบ้าโดเนตมาสิบบาท
เอาแค่พวกเราก่อน
บ้านของครบมือครับป้า
รวมแล้ว
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าถ้าคนที่นู่นมาไม่ครบเดี๋ยวค่อยเป็นไอ้กายก็ได้
เดี๋ยว
ตัวเลือกสุดท้ายแล้วกัน
เก่งว่ามีคนชื่อกายอีกแล้วเหรอพี่
ไอ อันนี้กาย ถือว่ากายอะไรดีกาย กาย ซี เอส
กายที่สี่
แก๊งชื่อแก๊งใหม่เสีย
ไม่อันนี้กายแบบนี้นะไม่ใช่สกายนะกายแบบ จี ยู วาย อ่ะ
อยู่แก๊ง ซี เอส อ่ะ
อยู่แก๊ง ซี เอส ที โอ
หลง
ไม่พี่
ต้นตีสามสิบทีได้สามชิ้น
พี่อะไร
อาวุธสามสิบกล่องได้
เด็กข้างไข่อาแบงค์โดเนตมาสิบบาท
สามสิบทีเหรอ
เฮ้ย
สามสิบกล่องสาม
แวนมาลัยชื่อนี้รู้อยู่
แวนมาลัยแวนมาลิน
ดวงคน
เออไงวะ
เออมันชื่อแวนมาลิน มึงแวนมาลัยได้ยังไงเนี่ย
งูจงอางโดเนตมายี่สิบบาท
จะถูกลบ กรุณา
สรุปตอนนี้เท่ากับขาดกี่คนละ
รถขึ้นรถไม่มีพาวฟรีแล้วนะ
แปดแล้วพี่ตอนนี้
พี่เห็นรายชื่อเก้าแล้วนะพี่เห็นรายชื่อเก้าแล้วรายชื่อเก้าแล้ว เออเก้าคนถ้าตอนนี้ว่างเข้ามาได้เลยไหมขึ้นอาวุธแม่งเลย
พวกไว้ลงไวลิสจากการ
เดฟโดเนทมาสามสิบสาม
เก้าเก้านี้ว่างไหมเก้าเก้านี้ว่างไหม
นะเฮีย
ถ้าเก้านี้ว่างเข้ามาเลยจะไปขึ้นสล็อตให้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นอาวุธให้เรียบร้อย
ราคาสิบจริงเหรอพี่
จริงเฉพาะวันนี้สั่นเลย
น่าจะประมาณแปด
พี่ชายหยุดก่อนแป๊บแป๊บ
ใจเย็นพี่ใจเย็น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 
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าศาสตร์ไปมันก็ยังตีไม่ได้ไงมันตีได้พอดีอยู่ดีไงถูกปะล่ะจะศาสตร์เลย
ใจหายหมด
จะศาสตร์ก่อนเลยทำไมอ่ะไม่เข้าตาชนรถที่อะไรเอาหมด
ไม่หรอก
ที่เหลือ
เดินชนไหล
เลยนี่หว่า
เดินชนไหลเหยียบขาเอาหมด
เอาเหยียบเอาเอาไหมอ่ะ
เอาแบบ
มองหน้าชูนิ้วยกมือออกกระจกเอาหมด
ลบ
ไอ้นี่
พูดเองนะเหยียบมือเหยียบเงาอ่ะพี่พูดเอง
เออเออเหยียบเงาเอาหมดเดินเหยียบเงา
เก้าคนเหรอพี่
พี่เฉิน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 
ก้อย
น้อง
แต่นั่นนะพี่ผมขอสมมติถ้าพี่ปรึกษาพี่ตีอะไรหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยว
ดีเลย
เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีโอเคปะ
เก็บมาแล้วครับผม
คือยังไงนะ
เพราะเพราะเผื่อแบบว่ามันแบบว่าแข่งทีมใหญ่อะไรเงี้ย
คิดระบบให้หน่อย
บางทีอาจจะต้องโฟกัสซ้อมแบบว่าบางวัน
ล้านสามห้าหมื่นนะ
เข้าใจไหม
ได้ได้
ถ้าพี่จะลั่น
ได้
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ได้
ขอคุยข้างหลังกล้องแล้วกันนะได้ไหมนะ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 เดี๋ยวมีอะไรแปลก
ล้านเก้าหนึ่งหนึ่งครับ
ที่นี่ก็ด่าเหมือนที่นู่นไหมพี่โท
ๆไม่ครับที่นี่ด่าได้เต็มบบครับ
ใช่เหรอ
จริงๆจริงๆถ้าสมมติถ้าเอาแบบเอาเป็นเรานะ
ถ้าพูดตรงอ่ะมีตังค์ก็ด่าไปเถอะ
เอาจริงไอ้คำว่ากล้วยหรืออะไรเงี้ยเราไม่อยากด่าอยู่แล้วแต่คือมันเต็มบบใช่คือมันเต็มบบเหมือนยุคแรกเรา
อืมอืม
อ่าง่ายสุด
ว่าไง
ท่าแปลกสุดเลยอ่ะท่าเนี้ยท่าเนี้ย
แปดแปดไม่ใช่เหรอ
อะไรวะเอออ๋อ
ฮัลโหลเราเราเรายัง
ความแพ้ก็ซื้อได้
สิบเอ็มอยู่
โดนหัวจีเลย
เปิดรายการ
เงินอยู่กับมึงกลัวอะไรวะนี่
เฮ้ยเออว่ะเออว่ะไปดิพี่ฟ้าซื้อหมวกด้วย
ผมขออยู่ตีแป๊บนึงนะพี่คุยแบบคุยปีศาจแบบ
เบลเลเบลล่างแป๊บ
Red ticket คืออะไรวะไอ้หนู
ticket ไว้ตีบวกอาวุธพี่
เอาไหม
นี่พี่น่าจะใช้แค่
เอาไป
weapon ticket
blueprint ticket กูเหลืออันหนึ่งนะ
เป็นตีได้ไหมพี่ผมมีสี่ร้อยที่อ่ะ
เออป่ะแต่ของมึงไงแหละ
มีมีใครมีบูไม้ไหมพี่บูไม้บูปาก
ไม่รอใช้
เด็กข้างไข่อาแบงค์ donate มาสิบบาท
ตัวมันตีขึ้น tier สองแล้วพี่
ถามหน่อยครับ น้องๆชุดมิดมีสิทธิ์ไปวอดหลักไหมครับ ถ้าสมมุติน้องๆอยากไปเล่นกับพี่
น้องๆอยากไปเล่นกับพี่ คือถ้าถามว่าไปได้ไหมไปได้ครับ คือผมไม่ไม่ไม่ได้ห้ามครับ ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามเลยไม่ได้ห้ามเลย แต่ตอนนี้บอกว่า
donate มาสิบ
ให้เป็นเรื่องของฝั่งนี้แล้วกันเนาะตอนนี้ให้เป็นเรื่องของฝั่งนี้แล้วกัน
เยปีศาจเอาหัวหน้าปีศาจสุกรโลกันบังเทนด้วยได้ไหม
กรโลกันบังเทน
ไม่ไม่ไม่มีแค่บูแบบใช้ใช้ปากแล้วก็บัตรสิบแค่นั้น
ไม่มีบูไหมบูไม้เบส
พี่กายอ่ะมีหมดเลยทั้งไม้ทั้งปากอ่ะ
เด้งส่งมานี่ไปนะไอ้ราคาทุกอย่างเดี๋ยวช่วยพี่รับด้วยพี่รับอยู่
โอเค
ไม่มีมันหาซื้อได้อย่างน้อยนั้น
ห้าแสนเองของผู้เล่นใหม่มันได้เยอะไม่ใช่หรอเออมันมีคนปล่อยเช่าอยู่นะเลเบลอะพวกโบปินไมเบสกับปากหลามอะ
เออสังคมมันบีบ เดี๋ยวกูกลับไปบีบแม่งบ้างเหมือนที่กูเคยทำมา
พี่มีกิฟสิบอัน
นักว้าว donate มาสิบบาท
มีครบแล้ว
วันที่ปีศาจมาโดยนัดหมาย
อะไรเดียวเดียว
หุบปากไม่ได้หรอพี่
ทำไมวะ
ปากเบอร์
ปืน
อะไรป๊อปป๊อปปะอ๋อมีอยู่นี่หว่าไม่อาจะเอาอะไรไอ้แฟชั่นอะไร
ครับพี่ชาย
ใช่ไหม
หนูหนูได้แล้ว
พี่ชายครับ
เออว่าไง
เอกจะบอกว่าเออเออมีไอ้ตู้ด้วยนะครับหนึ่งสล็อตนะ
ได้เลยได้เลยได้เลยมันมาลั่นเลย
ลืมใส่เบอร์
เงินแดงด้วยเงินแดงเงินแดงก็เอาเพิ่มเงินแดงไปอย่างนี่นี่
ฮัลโหลพี่หนูหนูขอขอถามหน่อย
ทำเลยช่องโหว่กูจัดช่องโหว่ให้แจ่มๆเลย
บังเทน donate มา ยี่สิบบาท
หนูคิดว่าต้องหากระสุนด้วยอ่ะ
อย่าเพิ่งตามเปลี่ยนน้ำพระอยู่
จะจะให้รับกระสุนได้ไหมล่ะมี
งั้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไปแลกก่อนว่ามีเยอะไหมน่าจะมีเยอะอยู่แหละถ้าไปแลกอะ
เออลงมาได้ก่อนดิมามีอะมา
ก็คุมเลยหลุมน้ำมัน
แล้วไปเลเวลล่างไหมพี่อยากจะไป recheck ของแล้วไปเลเวลล่างกัน
ได้ได้พี่
เฮ้ยติด
ได้เลย ชอบเลยช่องโหว่ใช่เปล่า จัดให้เลยเพราะช่องโหว่กูยังชอบเลย ช่องโหว่กูเพียบ เฮ้ยจะพาไปไหนวะตรงนี้
ไม่มีฮัลโหล
ใช่ไหม
เอาผัดมาหน่อยดิเอาผัดมารับหน่อย
นี่ไงเว้ย เอาผ่านอยู่
พี่เฉินพี่เฉินเอาผัด
ถ้าไปหน่อยพี่เบิร์เอาผัดเจอเลเวลล่างเลย เดี๋ยวขึ้นมาไหม
ไปคันนี้เลยเว้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่พี่พาผัดได้
โอเค
ไม่ใช่พาผัด
ใช่ข้างขวาอาแบงค์ donate มาสิบบาท
กำไรคนดูแล้วกันนะ
อาแบงค์จะเอาตัวบ้าเรามีขือมาเสนอแบรี่เพื่อนรักอา
แบรี่เพื่อนรัก